ปีนี้เราก็ได้ทั้งหมดนักเรียนติดทุนอยู่ทั้งหมด 16 คนค่ะ ก็จะมีทุนประเภทของขงจื๊อแล้วก็ทุนรัฐบาลจีน ค่ะเดี๋ยวหนูจะให้เด็กๆแนะนำตัวว่าแต่ละคนได้ทุนไหนบ้าง แล้วก็ไปเมืองไหนบ้างคณะอะไรบ้างเนี่ยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาววรลักษณ์ วงศ์ริยะ มาจากมหาลัย Shanghai University คณะ College of International Education ได้ทุนของขงจื๊อเหมือนกันค่ะ
ลิตา ตันวงศาค่ะ ได้ทุนที่มหาวิทยาลัย Chongqing University ค่ะ คณะ Teaching Chinese to Speaker of Other Language ค่ะ ทุนขงจื๊อเหมือนกันค่ะ
ทุนที่เด็กๆได้รับเนี่ยก็ นอกจากจะเรียนฟรีแล้วก็คืออยู่ฟรีค่ะเรียนฟรีอยู่ฟรีแล้วก็จะมีเงินเขาเรียกว่าเป็นค่าครองชีพให้แต่ละเดือนถ้านับเป็นเงินไทยก็ประมาณเดือนประมาณ 12,000 ค่ะ 12,000 บาทต่อเดือนในหลักสูตรทั้ง 4 ปีค่ะ
ครูบุคลากรตลอดจนผู้เกี่ยวข้องของโรงเรียนยุพราชทุกคนนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ ลูกๆทุกคนนะครับที่สามารถ นะครับได้รับการคัดเลือกเป็นนักเรียนทุนของรัฐบาลจีนในตรงนี้นะครับ แสดงความยินดีในส่วนตัวของนักเรียนทุกคนแสดงความยินดีกับครอบครัวของนักเรียน คุณครูเชื่อว่าครอบครัวของนักเรียนทุกท่านทุกคนก็คงจะ มีความปิติเหมือนกับพวกเราทุกคนที่อยู่ในที่นี้นะครับ ก็มีความปิติชื่นชมยินดีกับลูกๆปรารถนาที่จะส่งเสริม เพราะนั้นสิ่งที่นอกจากปฏิบัติตนเพื่อให้ประสบผลสำเร็จในการเรียนแล้วเนี่ยขอเชื่อเหลือเกินว่าแต่ละคนนั้นนะ เป็นคนเก่งอยู่แล้วแหละรู้อยู่แล้วว่าจะทำยังไงให้ ประสบผลสำเร็จในการเรียน จะทำยังไงให้สามารถที่จะเก็บเกี่ยว ความรู้และประสบการณ์นะครับเพื่อที่จะเอามาใช้ประโยชน์ในอนาคต
นะครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้ถือ เช่นเดียวกับผู้อำนวยการที่ได้บอกว่าพวกเราถือเป็นตัวแทนแห่งความ สำเร็จแห่งความโชคดีของโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยตักตวงหาความรู้และประสบการณ์ ในต่างแดนนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดคือ อย่างไรแล้วเราก็ยังคงเป็นคนไทย เพราะฉะนั้นการนำวัฒนธรรมประเพณีขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงามนะครับ ที่มันมีอยู่ในตัวตนของพวกเรา โดยเฉพาะเป็นเด็กทางเหนือ ขอให้ดำเนินชีวิตด้วยความมีสติ เมื่อมีสติปัญญามันจะเกิดขึ้น
ครูก็ขออวยพรให้นักเรียนทุกคนนะคะ ประสบความสำเร็จแล้วก็ตั้งใจเรียนนะคะ ในสิ่งที่หนูอยากจะเรียน แล้วก็อย่างที่ท่านรองสมบัติได้กล่าวไว้นะคะว่าจะต้องรักษาภาพพจน์ของคนไทยเราด้วย อีกทั้งสถาบันของเราคือบ้านบานเย็นนะคะแล้ว
ที่มีการควบคุมการแพร่ระบาดนะที่แม้ว่าประเทศจีนจะเป็นประเทศที่ เป็นเกิดก่อนเพื่อนเราพูดง่ายๆนะครับจะว่าเป็นแหล่งกำเนิดก็ไม่ใช่แต่เป็นหาว่าไปโทษ ประเทศจีนอีก